สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นเช้าของวันเสาร์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสวนทุเรียน แปลงที่ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์ ตำบลบัวงาม อำเภอบุณฑริกนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ผมปลูกไว้แค่สิบกว่าต้นนะครับ ปลูกไม่พร้อมกันครับ ต้นที่เห็นนี่ก็ปลูกได้สองปีแล้วครับ สองปีเศษแล้วครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ผมใส่ปุ๋ยนะครับ แต่เป็นปุ๋ยที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ นี่ครับ ใส่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วดำปึ๊ดเลยครับ <laughs> ใส่รอบๆทรงพุ่มทุเรียนนะครับ ใส่รอบลำต้นทุเรียนเลยนะครับ บริเวณรัศมีทรงพุ่มต้นนี้ก็สวยทีเดียวครับ โอ้โตได้ดีมากเลยครับ ปริมาณที่ผมใส่นะครับหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลเนี่ย ผมแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็ใส่หนึ่งในสามของกระสอบห้าสิบกิโลก็ตกต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็ประมาณเอาสามไปหารห้าสิบ สามหนึ่งเป็นสาม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดอ่าต้นหนึ่งก็ตกประมาณสิบเจ็ดกิโลครับอืม เพื่อนๆคงบอกว่าโอ้ย ใส่เยอะแบบนั้นเนี่ย ไม่กลัวทุเรียน มันจะมีปัญหาบ่ ปุ๋ยอินทรีย์นี่ใส่เยอะไม่เป็นไรครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นปุ๋ยที่เราผลิตเองนะครับ ทำขึ้นมาเองเนี่ย เรารู้ครับว่าเราใส่อะไรลงไปบ้าง เออ <laughs> มูลสัตว์ ใส่ไปเท่าไหร่ ปุ๋ยยูเรียใส่ไหมหรือไม่ใส่ ปกติถ้าไม่ใส่ปุ๋ยยูเรียลงไปด้วยเนี่ย มันไม่มีผลเสียอะไรกับต้นทุเรียนเลยนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เราทำเองนะครับ นำเศษพืช เศษใบไม้ใบหญ้า วัสดุเหลือใช้ต่างๆในไร่ในสวนนะครับ มาทำเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวครับ ใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ เป็นประโยชน์กับต้นทุเรียนทั้งนั้นเลยครับ แต่ถ้าเราซื้อมาเนี่ย <laughs> ส่วนมากเนี่ยเขาจะผสมปุ๋ยยูเรียลงไปด้วยนะครับ เออ ถ้าใส่เยอะ ในสูตรปุ๋ยของเขาถ้าเขาใส่ยูเรียมาเยอะเนี่ย แล้วเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์เยอะด้วยเนี่ย มากด้วยเนี่ย ก็อาจจะส่งผลอยู่บ้างนะครับ เออ แต่สถานการณ์แบบนั้นเนี่ยผมยังไม่ไม่เคยเจอนะครับ เพราะปุ๋ยที่ผมสั่งซื้อมาถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เออ ใส่เป็นกิโลกิโลเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ อืม ใส่หนึ่งในสามของกระสอบ ห้าสิบกิโลนะครับ ต้นหนึ่ง หนึ่งกระสอบเนี่ยก็ใส่ได้สามต้นครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นมูซันคิง ปลูกมาได้หกเดือนครับ ก็โตได้ดีครับ แต่กิ่งก้านสวย เออ ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> ปลูกมาได้หกเดือนแล้วครับ ส่วนสูงก็ประมาณหนึ่งเมตรเศษๆ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมทำเอง ลงไปเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ <laughs> ต้นนี้เนี่ยใส่ใส่ซีกเดียวนะครับ คือผมดูระดับของพื้นที่มันทรุดตัวนะครับ เพราะว่าขุดหลุมกว้างแล้วก็ลึก กว้างหกสิบ อุ้ยไม่ใช่ กว้างหนึ่งเมตร ลึกหนึ่งเมตร อ่า หนึ่งลูกบาศก์เมตรครับ ตอนปลูกทุเรียนต้นนี้เนี่ย แล้วดินในหลุมที่เติมลงไปเนี่ยมัน มันยัง ไม่อยู่ตัวนะครับ ปลูกทุเรียนลงไปเลยเนี่ย พอผ่านมาได้เดือนสองเดือนดินมันทรุดตัวครับ <laughs> เป็นหลุมลงไปเลยครับ ผมก็เลย นำดินมาเติมโดยเติมในลักษณะที่ให้มันลาดเอียง เอ่อ เพื่อความสะดวกของน้ำ ไม่ให้น้ำมันขังมันแช่นะครับ ถ้าเราปรับสภาพหน้าดินใต้โคนต้นทุเรียนให้มันลาดเอียงเนี่ย ก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมขังนะครับ ต้นนี้ผมก็เลยนำปุ๋ยอินทรีย์มาใส่ ใส่ซีกเดียว เพื่อให้พื้นที่ตรงนี้มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึง อีกด้านหนึ่งก็ต่ำกว่า ก็จะทำให้น้ำ เวลาฝนตกลงมาหรือเราให้น้ำเนี่ย น้ำก็จะได้ไหลลงไปได้สะดวกครับไม่เกิดภาวะน้ำท่วมขัง ต้นนี้สวย โตแล้วครับเพื่อนๆหกเดือนแล้วไปดูอีกสักต้นหนึ่งครับเพื่อนๆ เออต้นต้นนี้ก็ โอ้จะสูง ถึง ปลายคางผมแล้วครับแหมใหญ่เร็วมากเลยครับ ต้นนี้เป็น ทุเรียนพันหมอนทองครับ ใส่ปุ๋ย อินทรีย์ที่ทำขึ้นเองไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันใส่เสร็จก็รดน้ำครับ <laughs> โอ้ใส่เป็น เอ่อเกือบยี่สิบกิโลเลยครับต้นนี้เนี่ย เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าเออใส่ไปในปริมาณ แบบนี้แล้วเนี่ย มันจะส่งผลเสีย กับต้นทุเรียน หรือจะส่งผลดีกับต้นทุเรียน เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ไปดูต้น ที่พิเศษนิดหนึ่งดีกว่าครับ <laughs> นี่ครับ ต้นนี้เนี่ย วัวเหยียบ <laughs> วัวเหยียบเหลือแค่นี้ครับ ลำต้นของมันนี่หักไปเป็นซีกเลยครับ นี่ครับ นี่ต้นเดิมมันครับ นี่ หักไปเป็นซีก ฉีกขาดนะครับ ฉีกขาดไปเป็นซีกเลยครับ <laughs> ผมไม่รู้จะทำยังไงก็เลย นำทุเรียนที่ผมเพาะจากเมล็ดนะครับ เอามาเสริมราก ให้กับกิ่ง ที่มันยังเหลืออยู่นะครับ เออ ก็เออโตได้ดีเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะเอาเชือก ที่มัดไว้นะครับ เอาออกครับ ตัดไว้ เดี๋ยว <laughs> หาตำแหน่ง อ่า ตรงนี้ดีกว่า อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายคลิปคนเดียวนี่ ขาตั้ง อืมอะไรก็ไม่มี ใช้มือ ข้างซ้ายจับ มือถือ <laughs> แล้วก็ถ่ายแบบนี้แหละครับ ทุกๆคลิปนี่ผมก็จะทำแบบนี้ครับเพื่อนๆ งบน้อยไม่ค่อยมีเงิน <laughs> เออ เออสวยแตกขึ้นได้สวย อืม แล้วในการถ่ายคลิปแต่ละคลิปนะครับ ผมไม่ ไม่ได้ทำสคริปต์นะครับ อ่า สดสด ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เตรียมคัตเตอร์มาด้วยครับวันนี้เนี่ย ลงทุนซื้อคัตเตอร์ <laughs> เจ็ดสิบแปดบาท อืม แกะออกครับ อู้ เสริมรากไป เข้าสองเดือนแล้วครับ ก็คงจะติดเรียบร้อย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็เลยมาตัด เชือกออกไป โอ้โห แน่นทีเดียวครับเพื่อนๆ อืม อ่า ผมกลัวจะไปโดน <laughs> ทำให้มันเกิดรอยแผล อืม โอเค อืม นี่ครับ รอยแผลนี่เชื่อมประสานกัน อย่างดีเลยครับ โอ้ <laughs> ต้นนี้ มีลำต้นใหม่แล้วครับ นี่ครับลำต้นใหม่ของมัน นี่ สวยทีเดียว ตรงจุดนี้นะครับ ผมยังมัดไว้ก่อนนะครับ เอ่อ มัดพยุงไว้นะครับ ป้องกันการฉีก ระหว่างลำต้น ของทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านนะครับ กับกิ่งของทุเรียนพันธุ์ดี เป็นพันธุ์พวงมณีนะครับ ต้นนี้เนี่ย เราก็ใช้เชือกพยุงไว้ก่อนครับ โอ้ <laughs> มีเพลงของเพื่อนบ้านมาขับกล่อมแล้วครับ <laughs> เพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ